สวัสดีครับทุกคน นี่ผมท่านชายเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาซิ่งรถกัน หมายเลขผม 2891626363
จังหวะนี้แม่ค้าก็หารถกันก่อนเนาะเพราะว่าแบบที่แม่ค้าโดดนะกะว่ามันมีรถแล้วนะแต่คือไม่มีรถเลยเจ้าค่ะนี่ไงรถอยู่ข้างหน้าแล้วก็ขอเก็บปืนไว้ป้องกันตัวนิดนึงทุกคนเผื่อรถแตกเราก็จะได้โดดสวนไปเลยค่ะ <laughs> และก็ขอเปลี่ยนกฎนิดนึงตรงที่สามารถลงรถไปชุบเพื่อนได้แล้วก็ เวลารถแตกก็เปลี่ยนรถได้เนาะเพราะว่าไอ้ชายแม่ค้าชอบเป็นกล่องบ่อยมากต้องชุบทุกคน ขึ้นมา
ไปพี่ครีมได้รถแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปหารถคันใหม่ก่อน
อันนี้คือดีอยู่นะพี่ครีม
ดีอยู่เหรอแต่มันก็ไม่ได้มันต้องขับของใครของมันไง
ใช่ต้องอยู่ด้วย
หนูจะได้ damage ไง
เราต้องเรียกกันไงพี่ครีม
หนูจะได้
เราจะ
damage ด้วย เดี๋ยวนะไปหาดูรถก่อนปกติแถวนี้จะมีรถนะ
มันจะมีพวกแฮกตรงนั้นพี่ครีมตรงนั้นนะข้างหลัง
ไม่มี
ไม่มีหรอ
ข้างหน้าไปเอาสิรถจิ๊บอะข้างหน้าลงไป
ข้างหน้า ไหนพี่ครีม
คุณเด้ข้างหน้าคุณนะ นี่นะนี่นะนี่นะข้างหน้าฝั่งเอเนี่ย
เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว ห้องน้ำปั๊มมันบังพี่ครีม
อุ้ยตรงนี้มีเหรียญขอแวะเก็บหน่อยละกัน
ไป
ไปเดี๋ยวขอหารถเปลี่ยนก่อนหนูรถจิ๊บ ไม่โอเค
แต่งั้น
ขับยาก
มันมีแค่นี้พี่ครีมทำไงได้
เอาพี่จะหาเปลี่ยนไง
แล้วติ๊บ เป็นไรพี่ครีม
พี่ชนบ้านเขาไม่เป็นไรทุกคนเจ้าของบ้านไม่อยู่ไม่มีใครเห็นหรอก
เฮ้ย
เชื่อไหมคะสิ
เชื่อนะเชื่อคนง่ายด้วย
เอ้ยรถไปไหนหมดมาปกติรถจะมีนะเฮ้ย ชนไปให้หมดชนแหละ
โอ้ย
ชนทุกอย่างยกเว้นคน <laughs> โอ้ my god มา
ไปไวจังเลยพี่ครีมอะ
รถพี่แรงไงพี่มีมิชา
วิ่งแต่ค่ะแต่ติดกันตามติดเมื่อกี้พี่ครีมคือวิ่งไวอะ
พี่มีมิชาไง
ผมก็มีเลย
รถพี่มันแรงฮะ
ผมก็มีแต่มันช้ามากเลย
ตันหรือยังล่ะ
ยังหรือเปล่าวะ
ของพี่เวล6เลยเด้อ
แต่ผมยังไม่เวลพี่ครีมยังไม่เต็ม
นั่นโอ้ทำไมมีแต่รถจี๊ปอะทุกคน เฮ้ย ขอรถอื่นหน่อยเถอะไม่เอารถจี๊ป รถจี๊ปมันขับยาก มันใหญ่มันเถอะทะอุ้ยคน
เอาแล้ว
เจอแล้วจ้าจังหวะนี้แม่ค้ามาแล้วค่ะมาแล้วค่ะบึ้งค่ะบึ้ง
พุ่งชนให้เต็มสปีด
เข้าไป นี
เข้าไปเขา
่
ได้ไหมได้ไหม
ได้สิคะ
ฟาดโอ้โหเข้ากลับบ้านเลยพี่ครีม โอ้โห
คนมันเถื่อนไงชาย
จุบ
เออโอ้ยใช่
เอ้ย จอด ไปเลยพี่ครีม
ไอ้น้องเลี้ยว แม่จอดรถกับมันโซนเฮาเฮ้ยคนเฮา
จอดรถแบบใหม่ไหมพี่ครีม
มันก็ไม่โทษนั่น ไม่มีไอ้บอไหม
ผมมีอยู่ประมาณ
เท่าไหร่
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวพี่ทิ้งให้อ่ะ
เอามากินพี่ผมเก็บได้หรือไม่ได้
เก็บไปทำไมเนาะทั้งๆที่เราก็ขี่รถ
ใช่
มาเอาหน่อยสองลูกอ่ะเก็บเอาข้างหน้า
<laughs> เอาโอ้ยซน
เดี๋ยวพี่เลี้ยวรถกับรถติดถ้าเพื่อนเข้ามานะคนเน่ามาสองนะเฮานี่
ไป
ไปละทุกคนออกมาได้ละ จังหวะนี้เราก็ไปกันต่อนะคะ เมื่อกี้นี้พุ่งชนเขาถึงข้างในบ้านเลย บอกเลยหนูข้างในบ้านก็ไม่ปลอดภัยเอ้ย
เออ
เจออีกแล้วชายไปค่ะ
ไป
เหยียบเต็มที่
นอกหมอกเนี่ยนอกหมอก
ใส่เต็มกำลังพุ่งชนไหนล่ะ เขาอยู่ข้างในบ้านนะทุกคน
เลี้ยวยากแล้วมันตีโค้งยากอ่ะ
เข้าไม่ได้เลยเดี๋ยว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 ตีโค้งก่อน ตีโค้งก่อน
ตีโค้งสกายเลยพี่คิม
โยกรถแหงเนาะซอยบ่ได้ รถพี่มันแรงนะหนูนะ
โอ้ยเอ้ยขับกลับบ้าน โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเจ็บโอ้ยใช่
ช่วยกันเอง
ใช่ระวังสิ
โอ้ย รถแรงรถแรง รถแรง
มาหนูอยู่ไหนพี่มาแล้ว โอ้ย
โอ้ย
ต้นไม้ก็ไม่หลบโอ้ยใช่ใช่เขายิงรถเราไหม
โอ้ยโอ้ย
ไม่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวรถเลี้ยวรถรถเลี้ยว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 ไปแล้วไอ้ชายตัวใครตัวมันก่อนชายชิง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 
ไปไป
ชิงก่อนชิงก่อนชิงก่อน
แตกฝูงเหลือ
อ้าวไอ้ชายแม่ค้านั่นไงแม่ค้าบอกแล้วทุกคนต้อง
ทำไม
มันต้องลงจากรถได้มันต้องชุบได้ ไม่งั้นไอ้ชายแม่ค้าก็จะเป็นกล่องแบบนี้หรอก
แต่มันไม่ทันแล้วพี่คิม โอ้สองคนเลยนะ
ชุบเหรียญไง
สองคนเลยนะ
พี่มีเหรียญพี่ชุบได้ แต่ตอนนี้รถพี่ใกล้จะแตกแล้วอ่ะมันร้าวแล้วว่า
แรงแล้วพี่คิม
เดี๋ยวนะ หวังว่าจะไม่มีเจ้าที่นะเฮ้ย
ว่างั้นเลยพี่คิมเจ้าที่มานี้ไหวเลยนะพี่คิม
ไม่หรอกมั้ง
ว่างั้น
ใช่นอกวงแล้วคงจะไม่มีหรอกเออชาย
มีแต่
อย่าพูดแบบนั้นสิพี่กลัวน่ะ
<laughs> มีแต่พี่คิมออกมา
แต่ไม่เป็นไรทุกคนภารกิจเราก็ถือว่าสำเร็จแล้วแหละเพราะว่าแบบ เราชนศัตรูได้แล้วนะเฮ้ยใช่ไหมล่ะชาย
ใช่พี่คิม
ได้ตั้งหนึ่งคนเนี่ยเออเราโหดไง <laughs> มาขึ้นรถกันต่อ
โอ้โห
หารถด้วยชาย
โอเค
ระวังได้ปะอย่าปิดกล่องเลย
ผมกำลังหารถอยู่
เลี้ยวเลี้ยวบอกเลยเลี้ยว
แต่ ตรงที่ผมลงไม่เห็นอุ้ยตายแล้ว
ระวังนะคนเหรอ
เจอคน
อ้าว
ไป
จบแล้วแล้ว
รีบเข้าบ้านก่อน ไม่ได้ไม่ได้เราต้องรีบเข้าบ้านก่อน
โอ้ยโอ้ยทำไมอ่ะแม่ค้าขับรถอะไรของแม่ค้าเนี่ย
เดี๋ยวผมรอที่พี่ปากวงเอง
โอเค
เอาแล้ว
เดี๋ยวพี่ต้องเปลี่ยนรถแล้วแหละ รถคันนั้นที่มันจะพังแหล่ไม่พังแหล่ละ มันอาการพังงาบแล้ว
<laughs> ทำงานพอ
มันอาการหนักแล้วเปลี่ยนรถดีกว่า
โอ้ยหมอกแรงมากเลย
มา
พี่คิดมายัง
วิ่งสิวิ่งสิ พี่มาแล้ว
โอ้ ทางหมอกทางคน
พี่มาแล้ว หนูอยู่ไหนเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
ตรงนี้พี่คิม
เดี๋ยวไปรับ มา เร็ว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 อยู่ไหนอยู่ไหน
เนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมา
ตรงอยู่ตรงนี้พี่คิมมาเร็ว
โอ้ดังไฟมันมีคนด้วยท่าน
ๆมาไปไป
ขึ้นเร็ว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 
โอ้ยอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยโอ้ยตอนนี้
โอ้โตกันแล่นมาเดี๋ยวแม่รถเลยกันนี่ เอาทำไมรถติด
เอาแล้วหนักใครมันหนักใคร
หนักไอ้ชายนั่นเลยไอ้ชายขึ้นมาแล้วรถแม่ค้าติดเลยทุกคน
ตัว support มานี้หนักได้ไงพี่คิม
ไม่ชายตัวชายหนัก รถพี่ล้อแบนเลยดูสิ
ไหนไหน
รถพี่ล้อแบนเลย
แล้วพี่คิมรู้สึกลมเปล่า
ไม่พี่สูบลมแน่นเปี้ยพี่สูบลมแน่นเปี้ยชายขึ้นมารถพี่แบบยุบเลยขึ้นไปขึ้นรถตัวเองเลย
อยากไปนั่งแบบคุณนายนั่งรถหน่อย
ไม่ให้นั่งรถเขาไปละทุกคนไปละบุญ
มาเก่งตุกๆมาแล้ว
เอาไอ้ชายไปทิ้งแล้วก็ไปสิคะรออะไร
แล้วขับรถเองก็ได้พี่คิม
นี่หารถอื่นสิ
ฮะ
ทำไมพี่เลี้ยวดูรถอื่นเฉย
โอ้ตีโค้ง
เผื่อมีเอาหนูจะเลี้ยวตามพี่ทำไมเข้าสิ
ตามหลังผู้ใหญ่ไง
ยาก็ไม่มีอยู่นั่น
เดินตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัด
ไม่มีหมาเกมนี้ไม่มีหมา
<laughs> เออมีแต่คนพี่คิม
ใช่
อี
แม่ทุกคนแม่ค้าพร้อมรถแม่ค้าเลือดเต็มเปี่ยม มันไม่ใช่เลือดสิต้องบอกว่าอะไรล่ะความคงทนเนาะ
เอาเร็วเอาเร็ว
อุ้ยใช้
ฮะ
ข้างหน้าหนูเห็นอะไรไหม
เห็นสิพี่คิม
พอนุ่มสองคนเนาะ
ทำอะไรกัน
ไปดีกว่าสองคนไม่ยุ่งอ่ะสองคนไม่ได้แถมรถขึ้นเนินแบบนั้นมันสู้เขาไม่ได้ อย่าไปนะชายถอยนะ
โอเค โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยทุกคน
รถติด
บิ๊กฟูด บิ๊กฟูดบิ๊กฟูด
ปัญหาอยู่ที่เธอในพี่คิม
อุ้ยเขาอุตส่าห์เดินเฉยๆ
ผมล้มแล้วพี่คิม
เอารถอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยว
พี่บอกแล้วอย่าขึ้น
มันหนีวงพี่คิม
หนีวงลากกับอ้ายกับทางลากทางอ้ายเอาหนีวงอ้ายกับออกมาฝั่งนี้ก็ได้ว่าทำไมรถบิ๊กฟูดแม่ขาเลือด เฮ้ย ไม่ขับหรอกรถคันนั้นอะ ต่อให้ไม่มีรถนั่งก็จะเดินค่ะ
เปลี่ยนแล้วเหรอพี่คิม
ได้ใจเปลี่ยนแล้วสิรถคันนั้นจะพังแล้ว
เออดีจังเลยนั่ง
ชุบไอ้ชายก่อน
ได้ตั้ง4 คนนะพี่คิม
สี่คนแล้วไงรถจะพังแล้วนะ ครั้งสุดท้ายแล้วนะชายไม่ได้อีกแล้วนะ
โอเคครั้งสุดท้ายเลยพี่คิม
อย่าเป็นกล่องนะ ไม่ได้แล้วนะ
จำคำนี้ไว้
เรียนหมดเลี้ยวเรียนหมดเลี้ยว
รอผมด้วยพี่คิม
ฮะ
ผมกำลังลงไปหาพี่คิม
นี่ไงมาขี่ตุ๊กตุ๊กนี่ มาขี่ตุ๊กตุ๊กนี่
ทุกๆก่อนพี่คิม
ขึ้นมา
ไหนไหน
ใช่เดี๋ยวพี่จะไปส่ง
บริการถึงสูงที่
เดี๋ยวคนยิงหัวพี่ไว้พี่กลัว
ไป
ขึ้นมา
จัดก่อนภาษาขึ้นก่อน
มาเดี๋ยวพี่ไปส่ง ท่านผู้โดยสารกรุณาลงเองนะคะเลือกที่ลงเองเลยจ้า
ไปลงแล้วไม่จ่ายค่าไม่จ่ายเงินนะพี่คิม
ไปตุ๊กตุ๊กขึ้น ไม่เอาก็ได้ค่ะไม่เอาก็ได้
ไปแล้ว
ดูท่าทางคุณก็น่าจะไม่มีเงินจ่ายดิฉัน
ทำไม
<laughs> มาตามมา รถพี่จะพังแล้วอ่ะ
โอ้โหพี่คิมทำไมขับมายังเลย
วู้มันไม่ได้ไวบิ๊กฟูดซ่าซ่า
แต่พี่คิมไปตั้งไกลตั้งไกลเลยนะพี่คิม
อุ้ยรถคันนี้ก็น่าสนนะแต่แบบบิ๊กฟูดก็ชนเลยอุ้ยสปอร์ตก็มี เลือกไม่ได้แต่แม่ค้าอยากขับบิ๊กฟูดด้วย
น่ะ
<laughs>
เลือกไม่ได้
อู้ทำไมมันรกแบบนี้มันจะชนคนได้ไหมเนี่ยทำไมมันรกจังเลย
แต่วงมันบีบแล้วนะพี่คิม
ใช่ชายวงบีบแล้วแต่พี่ไม่รู้จะชนยังไงมันรกแถมเลือดรถ ย้ำมันต้องบอกความคงทนของรถพี่ก็ใกล้จะ
หมด
ล้อเหล่แล้วล้อมแหลมมาก
ฮะ
มันใกล้จะแบบ
ไอ้ยะ
มันใกล้จะเป็นกล่องแล้วอะ
รถติดหัวโอ้รถติดรั้ว
รถติดหัว อ่ะทุกคน รถติดหัวนะคะ
รถที่ฟ้าเลยพี่ครีมว่าใครยิงคนยิงเหรอ
ว่าไปชัย
จริงพี่ครีม
แล่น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 ลงจากรถปล่อยรถติดหัวไปขึ้นคันอื่น
ผมอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้ยหนูพี่ชุบไม่ได้แล้วเหรียญหมดแล้วอ่ะ
เขามายิงอ่ะพี่ครีม
โอ้ทุกคนนั่นแหละท่านชายแม่การรถติดหัวแล้วก็โดนยิงไปละ โอ้ไอ้ชายเดี๋ยวนะ
ตรงนี้แหละเขายิงจากตรงบ้านตรงไหนเลยพี่ครีม
ไม่เอามันชนไม่ได้ใช่ เดี๋ยวพี่
นั่นไงนั่นไงนั่นไงทางซ้ายน่ะซ้ายตรงบ้าน
โอ้ หัวเต็มหันไปสิไปได้ท่าน เดี๋ยวรถพี่ก็ติดหัวแล้วก็ตัวหรอกไม่เอา
นี่ไง
เอ้ยมาสิมาดิมาดิตรงไหน
แล้วคือไปทางซ้ายไงพี่ครีม
เดี๋ยว นู่นใครตายบอตรงนู้นอุ้ยรถพี่โดนเคาะหรอก
ชนไปเลย ฟิวเออ
มา
ได้ไหม ต้องได้แหละ
ไม่ได้ไม่ได้
มั่นใจต้องได้
เอื้อ โอเคพอเหอะทุกคน